รองเท้าแมรี่เจนสีแดงและครีม รุ่น WINE MARYJANE สวยหวานคลาสสิกใส่สบายทุกวัน รองเท้าแมรี่เจนดีไซน์วินเทจ รุ่น WINE MARYJANE โดดเด่นด้วยโทนสีแดงไวน์และครีมสุดละมุน พร้อมให้สาวๆ แมทช์ลุคได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นสไตล์หวานๆ หรือมินิมอล คุณสมบัติเด่น วัสดุหนังนิ่มใส่สบาย ไม่กัดเท้า สายคาดตีนตุ๊กแก ปรับขนาดได้สวมใส่ง่าย รองรับทุกกิจกรรมใส่ได้ทั้งทำงาน เที่ยว หรือเดินชิลๆ น้ำหนักเบาเดินนานแค่ไหนก็ไม่เมื่อย คำแนะนำในการเลือกไซส์ เพื่อความใส่สบายแนะนำให้เผื่อ1ไซส์ หากเท้ากว้างหรือเทียบกับรองเท้าเบรกเกอร์นันยาง ให้เผื่อ2ไซส์ ตารางเทียบไซส์ เบอร์ 35 เท่ากับ 22.5 เซนติเมตร เบอร์ 36 เท่ากับ 23 เซนติเมตร เบอร์ 37 เท่ากับ 23.5 เซนติเมตร เบอร์ 38 เท่ากับ 24 เซนติเมตร เบอร์ 39 เท่ากับ 24.5 เซนติเมตร เบอร์ 40 เท่ากับ 25 เซนติเมตร วิธีวัดเท้าให้ได้ไซส์เป๊ะๆ 1. วางเท้าราบกับพื้นบนกระดาษ 2. ใช้ดินสอมาร์กปลายนิ้วเท้าที่ยาวที่สุดและส้นเท้า 3. ใช้ไม้บรรทัดวัดระยะระหว่าง 2 จุด 4. บวกเพิ่ม 0.5 เซนติเมตรเพื่อให้ใส่สบายขึ้น ห้ามวาดรูปเท้าแล้ววัดอาจได้ขนาดใหญ่เกินจริง ก่อนสั่งซื้อตรวจสอบชื่อร้านให้ชัวร์ รูปสินค้าทางร้านถ่ายเองจากของจริง สั่งซื้อจาก Walk in Shoe เท่านั้น เพื่อมั่นใจว่าได้ของแท้ไม่ใช่ร้านจีนที่ก๊อปปี้ การจัดส่ง ส่งทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์ ตัดรอบ 11 นาฬิกา มีบริการเก็บเงินปลายทาง รองเท้าแมรี่เจนที่ทุกคนต้องมี แมทง่าย ใส่สบาย คุ้มค่าทุกบาท รีบสั่งเลย สินค้าพร้อมส่งจากไทย จัดส่งรวดเร็ว สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ